เป็นหูฟังที่ทำให้ผมคิดถึงวันวานจริงๆ สมัยที่เล่นเกมที่ร้านเกม บรรยากาศที่คุ้นเคยกับเกมเก่าๆ มีความสุขกับเพื่อนๆด้วยกัน มันให้ความรู้สึก nostalgia วันนี้ ผมจะพาทุกคนย้อนวันวาน กับหูฟังตัวนี้ EGA Type H15
ผมว่าหลายๆคนก็คงจะคิดถึงบรรยากาศเก่าๆนะครับผมในการเล่นเกมในร้านนะซึ่งตอนนี้มันก็เงียบหายกันไปแล้วตามกาลเวลานะครับผมมีบางอย่างครับที่ทำให้หวนนึกถึงวันเก่าๆครับหูฟังรุ่นนี้ครับกับ EGA Type H15 ครับตัวนี้เป็นหูฟังแบบ Headset นะครับผมก็คือมันจะครอบหูเลยนะครับมันให้ vibe เดียวกันกับหูฟังที่สมัยเราแบบเล่นเกมตอนเด็กๆเลยนะร้านเกมอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมเพราะว่าตัวนี้หูฟังเสียงมันค่อนข้างที่จะไปทางการเล่นเกมค่อนข้างที่จะมากเลยนะครับเพราะฉะนั้นคลิปนี้ครับผมก็จะพาทุกคนนะฮะมาชมรีวิวหูฟัง H15 ครับจาก EGA ตัวนี้ครับดูหนังฟังเพลงเนี่ยถามว่ามันทำได้ไหมมันก็ทำได้นะครับผมแต่ว่าคุณภาพจะไม่ได้เต็มที่เท่ากับการเล่นเกมครับเพราะว่าหูฟังตัวนี้เนี่ยออกแบบ Equalizer มาให้เหมาะกับการเล่นเกมครับเดี๋ยวเราไปดูกันพร้อมๆกันนะฮะ สำหรับความสบายนะครับผมในการใส่ผมก็บอกเลยนะฮะว่ามันค่อนข้างที่จะสบายมากๆตัว earmuff ของเขานะครับผมก็จะเป็นหนังนะมันจะเป็นแบบว่าเป็นฟองน้ำนะครับผมมันไม่ถึงขั้นกับเป็น Memory Foam เหมือนหูฟังที่มันแพงๆขนาดนั้นนะครับคือมันก็พอใช้งานได้แหละส่วนการสวมใส่เนี่ยผมลองใส่เป็นระยะเวลาค่อนข้างที่จะนานก็คือแบบครึ่งวันหรืออะไรอย่างงี้ก็บอกตามความรู้สึกตรงๆเลยนะครับผมมันมีความร้อนนิดนึงเพราะว่าอากาศมันร้อนนะครับก็จะมีเหงื่อออกบ้างนิดหน่อยยิ่งถ้าคนที่เหงื่อออกเยอะๆนะครับผมก็ต้องระมัดระวังกันด้วยมันอาจจะมีความแบบว่าอับๆร้อนๆนิดนึงแต่ว่าถ้าเกิดคุณใช้ในห้องแอร์เรื่องนี้ไม่มีปัญหาแน่นอนนะมันแก้ไขง่ายมากๆเลยแล้วก็มีคำถามจากหลายๆคนนะถามกันมาเยอะเหลือเกินนะครับว่าถ้าเป็นหูฟังแบบนี้ earmuff แบบนี้นะครับผมมันจะลอกไหมผมก็ต้องตอบตามตรงเหมือนคลิปอื่นๆที่ผมเคยตอบไปนะครับว่ามันลอกแน่นอนเพราะวัสดุที่เขาใช้เนี่ยครับมันจะเป็นหนัง PU ที่เป็นหนังเทียมแล้วก็ไม่ได้มีความหนาขนาดนั้นนะฮะเพราะนั้นถ้าเกิดหนังแบบนี้นะฮะบางๆแบบนี้ไปเจอกับเหงื่อของเราเนี่ยนะครับผมมันก็อาจจะทำให้ตัว earmuff ที่ทำจากหนังเทียมเนี่ยลอกได้นะครับผมซึ่งตรงนี้เนี่ยเราสามารถจะแก้ไขได้อย่างที่ผมบอกไปก็คือเราอาจจะต้องเปิดแอร์หรืออะไรอย่างนี้หรืออาจจะไม่ต้องใส่หูฟังตลอดเวลาขนาดนั้นก็ได้นะครับผมก็พักหูบ้างอะไรบ้างนะครับส่วนการวางของหูฟังตำแหน่งของหูฟังนะครับผมเวลาเราสวมใส่เข้าไปนะครับของผมเนี่ยมันจะเป็นการครอบหูเลยมันไม่ได้เป็นการที่จะเอาตัวหูฟังเนี่ยวางทับกับหูอย่างนี้นะครับผมคือมันจะครอบไปทั้งใบหูเลยนะครับแล้วก็สังเกตที่ข้างหลังหูนะครับมันจะไม่มีเขาเรียกว่าช่องลมผ่านตรงนี้เลยนะครับพอผมใส่เข้าไปสิ่งที่ผมได้ยินเนี่ยมันจะเข้ามาหาผมเนี่ยน้อยลงประมาณ 30% 40% เลยนะฮะคือเบามากนะครับเนี่ยถ้าผมดีดนิ้ว เหมือนเสียงมันจะเบาเบาขึ้นเยอะเลยนะฮะเนี่ยอันนี้คือดังมากพอใส่ปุ๊บเหมือนเสียงจะหายไปประมาณ 30%เลยนะ ก็อันนี้เขาเรียกว่า passive noise reduction นะครับ ก็คือมันลดมาจากตัว earmuff หนาๆ แล้วก็หนัง PU นี่เอง ส่วนการใส่นะฮะค่อนข้างที่จะสบายนะ อย่างที่บอกไป แล้วถ้าเกิดคนที่ใส่แว่นล่ะ ใส่ได้นานไหม ผมบอกเลยว่าใส่ได้นะฮะ ก็คือมันไม่ได้กดหูกดขมับซะขนาดนั้น ก็ผมก็ลอง test กับคลิปที่เป็นตัวหูฟังเนี่ย ผม test แบบนี้ตลอดเลยนะครับผมก็มันอยู่ที่วัสดุเนาะ ตัวนี้ก็สามารถที่จะใช้งานได้นาน ส่วนตัว headband นี้นะครับผมเขาก็ออกแบบก้านเดียวอย่างนี้นะครับผมแล้วก็จะมีความนุ่มของโฟมบางๆตรงนี้นะครับผมแล้วก็ตรงนี้ก็เช่นเดียวกันวัสดุเหมือนกันเลยฮะเป็น PU นะครับผมเหมือนกันเลยกับ earmuff นะครับผมแต่ตรง earmuff เนี่ยมันจะมีความหนากว่านิดนึงนะตรงนี้ก็จะมีความบางๆหน่อยนะครับผมก็ตรงนี้นะฮะมันก็จะไม่กดตรงศีรษะเราเท่าไหร่ แต่ว่าที่ผมแปลกใจนิดนึงก็คือการปรับระดับของหูฟังรุ่น H15 ตัวนี้เนี่ยเขาใช้เป็นก้านแบบนี้ฮะ เนี่ยเลื่อนอย่างนี้นะครับผมแล้วมันก็จะมีเขาเรียกว่าเป็นเหมือนเป็นแง่ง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 เป็นระดับบอกนะซึ่งตรงนี้เนี่ยน่าจะมีประมาณ 6 ระดับได้ ก็สามารถที่จะกลักกลักกลักอย่างนี้ได้นะครับผมคนที่หัวใหญ่มากๆ ก็อาจจะใส่ได้สบายขึ้น ส่วนตัวไมค์ที่เขาให้มานะครับตัวนี้เนี่ยไมค์จะเป็นไมค์แบบก้านยาวหน่อยนะ ยาวนิดนึงนะครับผมแล้วก็มีการแบบว่าปรับได้แบบ 360 องศาเลยนะครับผมสามารถที่จะ adjust ได้ทุกทิศทางเลย แต่สิ่งหนึ่งนะที่เป็นจุดสังเกตนิดนึงนะก็คือตัวไมค์นะครับผมไฟเนี่ยมันจะเปิดติดอยู่ตลอดเลยนะครับไม่ว่าเราจะปิดไมค์หรือจะอะไรก็ตามนะฮะคือไฟที่ไมค์เนี่ยมันจะติดตลอดเลย อันนี้ก็ลองไป manage ดูนะ หรือบางคนเนี่ยเขามีเขาเรียกว่า pop filter นะครับผมก็สามารถที่จะใส่เข้าไปได้ ก็จะแก้ปัญหาเรื่องไฟ ระยะของไมค์ก็ทำออกมาได้ค่อนข้างดีครับ เดี๋ยวเราค่อยไปฟังเสียงไมค์อีกช่วงหนึ่งแล้วกัน ทีนี้นอกจากเรื่องของคุณภาพเสียงนะครับผมที่เราจะเข้าไปดูกันช่วงต่อไปเนี่ยนะครับผมนี่ในส่วนของฟีเจอร์ต่างๆของมันนะครับก็อย่างไฟ RGB ตรงนี้นะครับซึ่งตรงไฟเนี้ยมันจะเป็นไฟที่ไม่ได้เยอะเกินไปด้วยนะครับผมมันก็จะออกมาแบบว่าเป็น RGB Spectrum หมุน ไปเรื่อยๆ อะไรอย่างเงี้ยนะครับผมส่วนสายนะครับผมสายตัวนี้เป็น USB Type A ก็แบบบ้านๆนะฮะเสียบเข้าใช้งานได้เลย ผมอย่างที่บอกไปนะมันเหมาะกับผู้ประกอบการร้านเกมมาก ซึ่งตอนนี้ไม่รู้มันมีที่ไหนเปิดบ้างนะ ผมบอกเลยว่ามันเหมาะมากนะซื้อไปใช้ 2-3 ตัวได้สบายๆเลยนะครับส่วนเรื่องของสเปคหูฟังนะครับผมเดี๋ยวผมขึ้นเป็นภาพให้นะครับผมกดหยุดเพื่ออ่านได้นะครับแหมถ้าเกิดจะ test เกมนะ ผมก็ต้องบอกเลยว่าต้อง test เกมสไตล์ Y2K อะเกมพวกออนไลน์สมัยก่อนนะ อย่างที่ผมเล่นก็พวก Ragnarok พวกแบบเกมเก่าๆ อะไรเงี้ยนะฮะ เปิดอยู่ Maple Story อะไรเงี้ยนะครับผมก็โอเคนะ มันได้mood แบบนั้นเกมมันไม่ได้ใช้เสียงเวอร์อะไรขนาดนั้นนะครับผม แต่ว่าคือเอาไปใช้กับเกมแนว FPS นะฮะผมบอกเลยว่า โอ้โห โคตรเด็ดนะฮะ เด็ดจัดๆนะครับผม ก็สำหรับเกมCSGO นะครับผม Apex นะครับผม Call of Duty อะไรพวกเนี้ยคือได้ยินปุ๊บเราก็หันไปยิงได้เลย ในเรื่องของเกมเนี่ยทำได้ค่อนข้างดีนะครับผม แล้วก็ตัวนี้มันไม่ต้องใช้ซอฟต์แวร์ในการปรับนู่นนี่นั่นอะไรทั้งนั้นเลยนะครับผมก็ เสียบปุ๊บใช้งานได้เลยนะครับส่วนเรื่องของเกมอื่นนะฮะอย่างเกมแนวแบบว่ารถแข่งหรือเกมเก็บเลเวลต่างๆ Ragnarok Diablo หรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับผมคือพวกนี้เสียงมันจะมีความละเอียดของเสียงค่อนข้างที่จะเยอะนะครับผมเสียงการเก็บ item นะครับผมเสียงการใช้ skill นะครับผมเสียงอะไรอย่างงี้นะครับซึ่งมันต้องใช้ย่านกลางค่อนข้างที่จะเยอะซึ่งหูฟังตัวนี้มันให้ได้นะครับผมเพราะว่าหูฟังตัวนี้มันถูกออกแบบมาให้เล่นเกมอย่างที่ผมบอกไปนะครับแล้วก็ดูหนังฟังเพลงครับทำได้ดีเลยฮะด้านอื่นก็ดีนะไม่ว่าจะเป็นการเอาไปคุย Discord กับเพื่อนนะครับผมหรือจะเอาไป Skype วิดีโอคอลต่างๆนานาอะไรอย่างนี้นะครับผมก็ดีเลยเราไปฟังเสียงไมค์ก็ได้นะเพราะว่าเสียงไมค์ตัวนี้ผมบอกเลยว่าจำจริงๆ
สำหรับเสียงไมค์นะครับผมก็เนี่ยฮะเสียงค่อนข้างที่จะเคลียร์เลยแหละผมบอกเลยว่าไมค์มันค่อนข้างที่จะชัดมาก คือเอาไปสื่อสารอะไรเงี้ยค่อนข้างที่จะดีเลยนะครับใน Discord อะไรเงี้ยมันก็ใช้ได้นะครับผมอันนี้ระยะไมค์ที่ผม test เนี่ยมันอยู่ประมาณนี้นะครับผมแต่อย่างที่ผมบอกไปนะว่าไมค์เนี่ยมันสามารถที่จะปรับได้แบบ360องศานะครับคือถ้าเราเอาไมค์ออกเงี้ยเสียงมันก็จะห่างนะครับผมแต่ว่าเสียงที่เข้าก็ถือว่าโอเคอยู่นะ แล้วก็ไมค์มันเป็นไมค์แบบรับเสียงแบบ omni directional นะครับผมมันก็จะรับเสียงแบบรอบทิศทางเลยเพราะฉะนั้นเรื่องของการรบกวนเนี่ยมันต้องมีบ้างอยู่แล้วแหละคือมันเข้าแหละแต่มันจะไม่ได้เข้าเยอะมากขนาดนั้นเพราะว่าตัวหัวไมค์เนี่ยมันอยู่ใกล้ปากเรานะครับผมเสียงแรกที่มันเข้าไมค์เนี่ยมันก็จะดังกว่าอยู่แล้วแหละนะครับผมหลายคนก็จะมีคำถามครับถามมาค่อนข้างที่จะเยอะเหมือนกันว่าเสียงพัดลมเนี่ยเวลาเปิดพัดลมชอบเปิดพัดลมเล่นเกมกันอย่างเงี้ยนะครับผมเสียงมันเข้าทำยังไงแก้ไงนะผม บอกเลยว่ามันแก้ได้ง่ายมากก็คือใช้ pop filter ครับ ก็คือตัวที่มันครอบไมค์อย่างเงี้ยซึ่งมันมีขายอยู่แล้วตามร้านมาคุมหัวไมค์อย่างเงี้ยคือมันจะช่วยในเรื่องการลมได้ค่อนข้างดีในระดับหนึ่งนะครับผมแล้วก็มันช่วยลดเสียงพอพานเสียงที่มันกระแทกอะไรเงี้ยได้ดีด้วยนะครับผมสำหรับไมค์ตัวนี้ฮะก็ถือว่าทำได้เยี่ยมเลยครับผมเอาไปสื่อสารได้ใช้ได้เลยนะครับ
I give up, I give up. And I just wanna feel like a good person, a good person. When I wake every single morning now, I give up, I give up.
สำหรับคนที่กำลังหาหูฟังสักตัวหนึ่งนะแบบงบแบบจำกัดจริงๆนะครับผมหรือว่าผู้ประกอบการร้านเกมที่ยังเปิดร้านเกมอยู่นะฮะก็สามารถนะครับผมติดต่อหรือหาซื้อหูฟัง EGA Type H15 ตัวนี้ได้นะผมบอกเลยว่าค่อนข้างที่จะแบบว่า friendly use มากใครก็สามารถที่ใช้ได้นะครับผมถึงบอกว่าตัวนี้มันทำให้ผมนึกถึงการใช้งานในร้านเกมมากๆเลยนะครับผมเสียงที่มันแยกเท้านะครับผมแยกชัดเจนสนใจก็ลองไปหาซื้อดูนะครับผมกับ EGA Type H15 ตัวนี้นะครับผมถ้าเกิดชอบนะก็ลองดูนะครับผมอยากให้ลอง test เองดีกว่านะครับผมจะได้แบบว่าชอบไม่ชอบยังไงก็ค่อยว่ากันนะครับผมแต่ผมบอกเลยว่าตัวนี้ดีเกินราคาแน่นอนนะครับแล้วเดี๋ยวเราไปเจอคลิปหน้าดีกว่าครับสวัสดีครับ